ร้อนเพื่อนๆ ตอนแรกทำท่าเหมือนฝนจะตก ตอนนี้ร้อนแล้ว อยู่ใต้ต้นแอปเปิ้ล ตัดหญ้าตัดหญ้า เหงื่อหยดเหงื่อย้อยแล้วนะ จะบอกว่าแถบนี้เสร็จแล้วเด้อ แถบเนี้ย เสร็จแล้ว ไปจนถึงมุม นั่นแหละต้นนั้นแหละนั่นแหละ <laughs> ต้นนั้น ต่อไปก็แถบยาวเนี่ย แถบหลังบ้านไปนู่น น้ำมันหมดไปรอบนึงแล้วลุงบอกว่าเดี๋ยวต้องไปซื้อ โอ้ยต้นแอปเปิลน่ะกิ่งแอปเปิลน่ะมันหักใส่ มันร่วงใส่หัวป้าน่ะ ผมก็ยิ่งหยิกอยู่นะเกาะดีจริงๆเลย เอาออกซะหน่อยก่อน กิ่งไอ้ที่มันตายอ่ะ กิ่งเล็กๆอ่ะ เวลามันโดนเนี่ยเห็นไหมมือโดนเนี่ย เวลามันโดนน้ำแข็งอ่ะปลายมันอ่ะใช่ไหม ปลายของกิ่งอ่ะ มันจะตายนะเพื่อนๆมันจะแห้งๆอ่ะ แล้วพอเราเดินมุดใต้ต้นมันเข้าไปเนี่ย มันก็จะร่วงใส่หัวเรา เนี่ยแบบนี้ <laughs> แบบเนี้ย มันแห้งแล้วมันก็ตายไป ในที่สุด <laughs> เดี๋ยวจะไปเริ่มฝั่งนู้นแล้ว